สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fusion Kitchen ครัวฟิวฉัน ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ เมสนะคะ Mussamont ค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็น EP แรกเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเราเป็นคนชอบทำอาหารนะ แต่ว่าเก่งไม่เก่งอร่อยไม่อร่อยนั้นก็ปะปนกันไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ความฝันของแบบกระเทยอะทุกคนมันชอบทำอาหาร เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำอาหารแบบโชว์จังเลย ซึ่งมันก็ ยังไงเดียวมันไม่ได้โชว์อย่างเดียวอะเรามีพนักงานอะไรอย่างเงี้ยปกติอะเป็นคนที่ชอบทำมากนะคะ แต่ว่าชอบกินบ้างไม่กินบ้าง คือกินอะเราก็กินไม่ได้เยอะไงเพราะว่ากำลังลดความอ้วนอะไรเงี้ย แต่ก็อยากทำแต่ทำปุ๊บใครจะกิน ก็เลยแบบได้โอกาสนี้สบโอกาสทำแล้วก็เอาไปให้แบบพนักงานกินดีกว่า ส่วนจะอร่อยไม่อร่อยก็ต้องให้พนักงานตัดสินนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ครัวฟิวฉันเนี่ยก็คือฟิวฉันกันไว้ก่อนค่ะทุกคน บางทีมันชอบมีพวกแบบกูรูไงรู้มากรู้ยังไง ขอโทษนะคะ ต้มยำไม่ใส่อันนี้ ต้มยำต้องใส่อันนี้ Hello it's my feeling it's my kitchen a fusion it's not original ค่ะ มันคือการฟิวชั่นนะคะ กินในสิ่งที่เราอยากนะคะ อะไรที่แบบทำถูกต้องแต่มันไม่อร่อยแล้วเราไม่อยากกิน เราก็ไม่ใส่ไงคะทุกคน easy ไหม easy มากๆเนาะนั่นแหละเคยเจอนี้ไง รายการไม่รู้ใครเคยดูบ้าง Uncle Roger จะมา feel แบบว่าไฮยา it's not Asian food Asian food have to use a moto or you อะไรวะ Asian food have to use a wok.
Just three chili for your curry. Haiya.
Sorry, it's fusion, it's not originally. โอเค <laughs> นั่นแหละค่ะสำหรับ EP นี้ EP แรกนะคะ เราก็จะเลือกเมนู ก็คืออะไรวะจำชื่อเมนูไม่ได้แล้ว ราเมงข้าวซอย ไก่ทอด ราเมงเนี่ยเส้นราเมงที่เราเลือกเส้นราเมงเพราะว่าจริงๆอ่ะเส้นข้าวซอยอ่ะมันก็สั่งมาก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าราเมงอ่ะมันหาซื้อง่ายในพวกห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้ราเมงแล้วก็เอามันจะได้มาเป็นแบบ mix ด้วยดูมีความแบบความ create ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ได้แบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็เอามาฟิวชั่นกันกับข้าวซอย ซึ่งข้าวซอยเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง 10 อันดับอาหารที่ชอบอ่ะข้าวซอยก็คือ top 10 เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่อันดับ 1 อันดับ 1 ก็จริงๆคิดไม่ออก โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการทำข้าวซอยฉบับ ง่ายๆ ฉบับแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเนี่ยต้องทำอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำอาหารเนี่ย เรามาดูความ cleanness ความสะอาดกันก่อนนะคะ กะละมังควรใช้แยกกันนะคะ ระหว่างของดิบกับของที่เป็นผักหรือพร้อมทานอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเขียงเงี้ย ถ้าเกิดเราจะหั่นเนื้อสัตว์เราก็จะใช้อีกเขียงหนึ่งนะคะ เพื่อที่มีความไฮจีนต่อการรับประทานอาหาร อย่างเนื้อสัตว์สดเนี้ยเราจะไม่เอามาใช้ในเขียงที่พร้อมเสิร์ฟเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อผู้ทานด้วยค่ะ ในส่วนของเรื่องพวกผักอะไรเงี้ยค่ะ สะดวกสบายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้แบบในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย ก็สามารถ provide อาหารสำหรับคนสองคนสำหรับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยก็ซื้อมาง่าย ๆเลย จะใช้เท่าไหนก็ซื้อมาอันกระจุกกระจิก จะได้ไม่เหลือทิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่มี food waste ค่ะ ในส่วนสำคัญของข้าวซอยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมีเนื้อสัตว์ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตมันง่าย เราเดินเข้าแบบdepartment store ใกล้ๆ หรือแบบห้างใกล้ๆ หรือแม้กระทั่ง convenience store ใกล้ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเนื้อสัตว์อะขายแล้ว แล้วก็ซื้อนี่ค่ะ ปีกบนไก่มานะคะสำหรับวันนี้เราจะให้พนักงานของเราเป็นผู้ลองชิมค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยผลงานมันจะดีหรือไม่ดี ก็ขอให้เป็นความโชคดีของพนักงานแล้วกันนะคะ หลายๆคนแบบข้าวซอย เครื่องแกงข้าวซอยทำยังไง มีอะไรบ้างไม่รู้ค่ะ นี่ ซื้อผ่านแอปส้มแอปฟ้าแอปน้ำเงินอะไรซื้อมาเลยค่ะ เขาทำให้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ ออก Netflix มีมิชลินการันตีค่ะ ซื้อมาใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะชอบรสอื่นเงี้ย ปกติเวลาไปเชียงใหม่อ่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ร้านนะคะที่รสชาติแบบใช่ถูกปากนะคะ ใครถูกปากร้านไหนก็ไปติดต่อหาซื้อพริกแกงมานะคะ อันนี้สำคัญมากเลยถ้าเกิดจะทำข้าวซอยแล้วไม่มีพริกแกงจบอย่างที่สองก็คือ กะทินะคะกะทิก็คือสำคัญมากโชคดีที่บ้านเราอะค่ะอยู่ใกล้ตลาดนะคะ ถ้าเกิดเป็นกะทิที่แบบคั้นสดได้อย่างเงี้ยจะเลิศแล้วก็ perfect มากนะคะ ยิ่งเป็นพวกผักปกติข้าวซอยอะในข้าวซอยอย่างเงี้ยก็จะไม่มีผักอะไรเนอะแต่เราก็จะต้องมีพวกเครื่องเคียงถึงจะกินแล้วอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มนำเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ ออกไปทำความสะอาดก่อนนะคะหนึ่งครั้งเพราะว่าเนอะไก่เนี้ยผ่านมาจากโรงงานเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดมาดีหรือยังมีคนเหยียบหรือแบบแบคทีเรียอะไรเยอะแยะหรือเปล่า เอาไปทำความสะอาดก่อนค่ะสำหรับหม้อวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหม้ออัดแรงดัน เพราะว่าเราต้องการความไวนะคะ ในการเปื่อยยุ่ยของเนื้อสัตว์เนอะอ่ะเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวพนักงานของเราจะรอนานนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดภัตตาคารกันเพื่อให้พนักงานชิมของอร่อยนั่นเองนี่ประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่ากี่ปีเอ่ย <laughs> ไม่รู้มาดูกันค่ะว่าจะกินได้ไหมเริ่มค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งไฟให้ร้อนจากนั้นก็ใส่กะทิค่ะลงไปเลย กะทิสดอ่ะมันจะมีความแบบความหอม fresh ใหม่ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ทำอาหารน่าจะรู้ พอกะทิเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่แบบเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องตำไม่เสียเวลาค่ะ ใครที่อยู่คอนโดหรืออยู่แบบ ห้องเล็กๆ พื้นที่จำกัดเนี้ยก็สามารถทำเองได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่กะทิลงเอ้ยใส่เครื่องแกงลงไป เกตมาใส่อ่ะดันให้หน่อยค่ะ โอเค ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเตรียมไก่นี่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็จะใส่ไปเยอะเลยนะคะ เพื่อให้เพียงพอ ต่อวันนี้ค่ะ แล้วก็ ไม่ให้เครื่องแกงเนี่ยมันติดก้นกระทะ ถ้าเกิดเครื่องแกงติดก้นกระทะเนี่ย มันจะมีกลิ่นไหม้ไง ก็จะขมไม่อร่อย วันนี้เราต้องการความครีมมี่นะคะ ไม่ต้องการ กลิ่นสโมกเท่าไหร่ ค่ะ หลังจากใส่ไก่ลงไปเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็มาปิดฝาหม้อแรงดันของเรานะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีถึง 30 นาทีเนาะเอาสัก 30 นาทีเลยกันจะได้ยุ่ยๆค่ะ ไม่ชอบกินไก่ที่แบบต้องเคี้ยวต้องอะไรเงี้ยติดฟันด้วย ในระหว่างรอไก่ทอดเฮ้ยไหนคะไก่ทอดไม่ต้องค่ะไม่ต้องทอดเองสั่งเลยค่ะ สั่งไก่ทอดแป๊บนึงขอไปสั่งไก่ทอดแป๊บนึงค่ะ มาในส่วนของเส้นนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นราเมงเส้นสดค่ะทุกคน ซึ่งดิฉันคิดว่าหลังจากเคยชิมแล้วเนี่ยมันก็อร่อยแล้วก็เข้ากันดีมากนะคะ กับข้าวซอยค่ะสำหรับวันนี้นี่ค่ะ ก็ต้องออกมาอย่างนี้ก่อนนะคะ มันจะมีแป้งนะคะ แป้งเคลือบอยู่ เราก็จะทำการสลัดนะคะ ไม่ให้แบบแป้งมันติดกันหรือเส้นเนี่ย มันติดกันเพราะอะไรคะทุกคนเวลาเราเอานำไปต้มเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเส้นมันติดกันอ่ะ มันก็จะเหนียวเนาะเส้นมันจะติดกันมันก็จะกินไม่อร่อย ค่ะ เราก็จะมีการแยกเส้นแบบนี้นะคะ ออกมาค่ะ ก็คือสลัดแป้งอะค่ะ ของมันให้ออกก่อน เพื่อเส้นจะได้ไม่ติดกันนะคะ นี่ค่ะ มันจะห่อมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะทุกคน อะ ยูทูบเบอร์ <laughs> โอเคค่ะ กระจายแป้งอย่างนี้นะคะ ออกมาเลย ในส่วนของการลวกเส้นนะคะ มันก็จะมีบางคนแบบว่าต้องลวก10นาทีต้องลวก15นาที ทุกคนค่ะ มันมีคู่มือเนี่ยบอกอยู่ว่าเส้นที่เขาผลิตมาเนี่ย ลวกเท่าไหร่ถึงจะอร่อย อย่าไปคิดเองค่ะ ว่าต้องลวก5นาที10นาที15นาที นี่เขาบอกเลยว่า ต้มน้ำให้เดือดสางเส้นไม่ให้ติดก่อนลวก ไม่ควรนำเส้นจุ่มน้ำเพื่อล้างแป้งก่อนลวก จะทำให้เส้นเหนียวติดกันนั่น และใช้ตะเกียบกวนๆให้เส้นกระจายในน้ำเล็กน้อยขณะลวกเส้นนะครับ เวลาใช้ลวก เมนู เมนูอะไรอ่ะ มีหลายเมนูนะ ราเมงค่ะ ราเมง3นาที บะหมี่เย็น บะหมี่เย็นใช้ 3.15 นาที ยากิโซบะใช้ 1.45 นาที อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วข้าวซอยกูล่ะกี่นาทีเอ่ย ตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตแบ่งเป็น2กองนะคะ เพราะว่า กระทะเราใบแบบเล็กจำกัดจริงๆค่ะ ก็จะแบ่งลวกออกเป็น2รอบนะคะ รอบละ3นาทีค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามคู่มือบอกว่าใช้ตะเกียบเนาะในการแบบ เขาเรียกว่า ไม่ให้เส้นมันติดกัน วะวะวะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา3นาทีเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาชุดแรกนะคะบะหมี่ชุดแรกเนี่ยเส้นราเมงชุดแรกออกมาพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ชุบนี่ใส่ไปเลยค่ะในน้ำเย็น เพื่อเป็นการแบบไม่ให้มันสุกมากกว่านี้ เดี๋ยวเส้นมันจะแบบไม่ well cook อะค่ะ มันจะ overcook ต้องการให้มันแบบพอดีรสชาติอร่อยนะคะ ไม่ว่าใครทานก็จะต้องทานแบบของที่มีคุณภาพเท่านั้น จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เซตที่2ลงไปเลยค่ะ แล้วทำเหมือนเดิมค่ะ3นาทีแล้วก็ ซุยๆเส้นหน่อยนะคะ หลังจากตอนนี้เราเตรียมน้ำแกงเรียบร้อยแล้ว เนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นก็เรียบร้อยแล้ว เรามาดูค่ะ เครื่องเคียงในส่วนของเครื่องเคียงเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีเครื่องเคียงอ่ะ บางคนเขาแบบว่ามันไม่อร่อยเนอะมันดูแบบไม่เหนือแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไม่แท้เนอะเพราะว่าเราแบบเป็นฟิวชั่น เราจะมาเริ่มที่หั่นแชลอตกันเลยค่ะ นี่ซอยค่ะ ซอยให้มันแบบชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อเราจะไปใส่ในจาน ขี้เกียจแล้ว เอาเป็นว่าใครอยากกินก็หั่นเองละกัน แล้วก็ใส่นี่ค่ะ coriander ผักชี ก็เตรียมไว้ค่ะ ใครอยากกินกินเยอะเด็ดเยอะ แต่ผักอะค่ะแนะนำว่าต้องล้างให้สะอาดค่ะทุกคน เพราะว่าผักอะยิ่งกินสดอะมันจะเขาเรียกว่า มีสารเคมีอะเยอะ มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ค่ะ หลังจากที่เครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาอันนี้นะคะ ก็จริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบความสะอาดเลย เพราะว่า มันเหนื่อยทุกคน จริงๆอ่ะชอบทำนะ แต่ไม่ชอบทำความสะอาด แล้วก็กินอ่ะ กินได้ไม่ได้เยอะด้วย กินได้นิดหน่อย วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งแบบสำหรับพนักงานกินแล้วกันค่ะ ทุกคนดูอ่ะ ฟิล์มเนี้ยไม่ได้แบบ เราไม่ได้เอา เส้นอ่ะ ลงโดยตรงนะคะ ก็จะมีการแรปด้วยพลาสติกก่อนค่ะ ซึ่ง พูดในเรื่องของความสะอาดอ่ะ ไม่ได้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบมาก ไม่ชอบทำความสะอาด เพราะมันเหนื่อยค่ะทุกคน การที่เราจะทำความสะอาดได้นั้นอ่ะ มัน กลับมาค่ะกลับมา นั่นโป๊ะเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าหลังจากที่เรามีเส้นเรียบร้อยแล้วมีไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องเคียงเราก็เรียบร้อยแล้วและตอนนี้ไก่ของเรานะคะก็น่าจะพร้อมแล้วหลังจากที่ตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะต้องเอาไอน้ำออกให้หมดนะคะไม่งั้นระเบิดนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ค่ะถึงวิธีการแบบปรุงรสละจริงๆอ่ะของลุงประกิตอ่ะเขาจะปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบปรุงอะไรเพิ่ม ชิมก่อนค่ะ เข้มข้นพอแล้วค่ะทุกคน เข้มข้นมากเลิศ และตอนนี้นะคะทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะในระหว่างที่เราทำนั้นของก็มาส่งพอดีค่ะขอของหน่อยค่ะคุณเกสขอของหน่อยค่ะ นี่ค่ะที่เราบอกว่าเราจะทำไว้เราไม่ได้ลงโฆษณาขออนุญาตปิดนะคะ หลังจากที่เราบอกว่าจะทำไก่ทอดเนอะ ไม่ต้องทำขายเสียเวลาเนอะเราทำข้าวซอยก็เยอะมากแล้วเสียเวลามามากพอแล้วนี่ค่ะไก่ทอดว้าว ว้าวน่ากินเลยเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ก่อนจะทานได้นั้น Camera eat first กล้องต้องทานก่อนใช่ไหมคะสาวๆ ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ราเมง ข้าวซอยไก่ทอดนี่ค่ะเรามาลองชิมกันดีกว่า หลายๆคนจะแบบเฮ้ยแล้วปรุงรสตอนไหนวะเอาจริงๆไม่ได้ปรุงรสเลยนะคะเพราะว่า ของเจ้าเนี้ยชีปรุงรสใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่อะไรเงี้ยมาให้อยู่แล้วแล้วเราเป็นคนที่ไม่กินเครื่องปรุงเยอะไงสำหรับใครที่ต้องการแบบ เค็มกว่านี้หวานกว่านี้ก็สามารถใส่ได้ตอนที่หลังจากเปิดหม้ออัดแรงดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาแล้วก็สามารถปรุงรสได้ตอนนั้นนะคะน้ำลายแตกคุณแม่ ว้าย อร่อยเกิน เดี๋ยวมาลองทานเส้นกันทุกคนเส้นราเมง เส้นเข้ากันมากค่ะทุกคน แล้วเราแบบใช้ไก่ทอดอะมา fill แทนแบบหมี่กรอบอะไรเงี้ย หนังไก่กรอบๆ อร่อยอ่ะ จะบอกว่า ข้าวซอยอ่ะ ถ้าเกิด10อันดับอาหารที่ชอบอ่ะข้าวซอยคือติด1ใน10เลยนะคะแต่ยังไม่บอกกันว่าอันดับ1คืออะไรเดี๋ยวว่างๆจะมาทำให้ชิมไม่รู้จะทำได้เปล่านะอันดับ1รู้สึกจะยากด้วย อิ่มแล้วค่ะกินไม่หมดค่ะทุกคน ช่วงนี้แบบลดน้ำหนักด้วยก็เลยแบบพยายามลดอาหารเนอะกินได้ มื้อละนิดหน่อยพอค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับEP แรกนะคะข้าวซอยทำง่ายมากเลยเนาะก็คือใช้แบบหยิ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 บไม่ต้องอะไรเลยเพียงแค่มี ของให้ครบนะคะอุปกรณ์ครบแค่นั้นค่ะเรื่องรสชาติก็คือไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าเขาปรุงมาให้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะสามารถติดตาม EP ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรทานกันอีกค่ะกับชีวิตบ้านนอกอย่างนี้จะหาอะไรกินได้มีอะไรกินไหม ติดตามชม EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ